เฮิร์ฟคอดีทุกคุณค่าที่เราจัดรวมไว้ให้คุณ มีส่วนประกอบของถั่งเช่า กระชายขาว ขมิ้นชัน และเห็ดหลินจือ รวมทุกสิ่งไว้ให้แล้ว ซื้อ 1 กล่อง แถมฟรี 1 กล่อง พิเศษเพียง 1,590 บาท
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ มวยมันเต็มแม็กซ์กับ Max Muay Thai นะครับ มาถึงคู่นี้เป็นรองคู่เอกของรายการแล้วนะครับ คู่นี้มาในพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัมนะครับ เป็นการปะทะกันระหว่างไทยปะทะกับสวีเดน และแน่นอนครับ ผู้มาเยือนมุมน้ำเงินครับผมคนนี้อายุ 33 ปีจากสวีเดน train อยู่ที่ Silk Muay Thai Gym
And the fighter in the blue corner representing Sweden, training at Silk Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, Daniel G. Landberg. โอ้ มาเท่จริงๆ Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, representing Sweden and 33 years of age, training at Six Muay Thai Gym. And please welcome Daniel G. Landberg. และนักชกจากฝั่งไทยของเรานะฮะ ในมุมแดงคนนี้มาจากอุบลราชธานี สังกัดค่ายปอปลื้มยิม
And his opponent in the red corner from Ubon Ratchathani, Thailand, 29 years of age, training at Por Plum Gym. Ladies and gentlemen, if you are ready, please welcome เมืองอุบล อีสานแทรกเตอร์ Ladies and gentlemen, in the red corner, from Ubon Ratchathani, 29 years of age, please welcome เมืองอุบล อีสานแทรกเตอร์
ขอนำท่านผู้ชมกลับมาที่แม็กมวยไทยสเตเดียมครับมาชมความมันกันต่อครับ ผ่านไป4คู่ครับดูเดือดเร้าใจตลอดเวลา เอาละครับมาชมความมันกันต่อเลยครับ นักชกคู่นี้ครับเป็นการชกระหว่างนักชกมุมน้ำเงินครับ วัย32 ปีจากสวีเดนครับ แดเนียลกิเลนไบครับ ปัจจุบันก็ มาเปิดค่ายมวยครับ ที่พัทยาชื่อค่ายมวยว่าค่ายซิ้วมวยไทยครับ ลูกศิษย์ลูกหานี่ก็เพิ่งจะชกไปเมื่อคู่ที่แล้วครับทอมมี่ลิวครับ วันนี้ก็ถึงคิวของหัวหน้าค่ายอย่างทางด้าน แดเนียลครับ วันนี้แดเนียลจะพบกับนักชกก็คือรายสำคัญครับเมืองอุบลอีสานแทรกเตอร์ครับ นักชกชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับวัย 29 ปี
ทางด้าน แดเนียลเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า กระดูกประสบการณ์ดีนะพี่น้อยนะ
ครับผม
เพราะว่าเคยโชว์ผลงานที่แม็กมวยไทยเนี่ยปะทะกับมวยดังๆมาแล้วมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโบวี่ยอดดอยใครที่เป็น FC แฟนคลับตัวจริงของแม็กมวยไทยต้องรู้จักเลยครับชุดที่ผมได้เอ่ยไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะมาเป็นหัวหน้าค่ายมวยแต่ก็ไม่ได้หยุดนะครับพี่น้อยครับยังฟิตซ้อมแล้วก็ยังมีรายการอย่างต่อเนื่องวันนี้ต้องบอกว่า
ครับ
comeback กลับมาอีกครั้งครับกับเวทีแม็กซ์มวยไทยครับสำหรับทางด้านแดเนียลจีเลนไบ หรือว่าแดเนียลจีเลนเบิร์กครับส่วนทางด้านเจ้าเมืองอุบลอีสานแทรกเตอร์ครับ วันนี้ต้องบอกเลยครับว่า กระดูกประสบการณ์เนี่ยในวัย 29 ปีก็ไม่ธรรมดาครับชนะ 2 เสมอ 1 ขุนเข่ามรณะครับจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี รูปร่างส่วนสูงใกล้เคียงกันครับสำหรับคู่นี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยไปฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยปอปลื้มยิมนะครับ นี่ก็เป็นอดีตแชมป์มวยรอบในรุ่นพิกัด 52 กิโลกรัมของแม็กมวยไทยด้วยนะครับสำหรับทางด้านเมืองอุบล วันนี้ก็ได้กรรมการศาสตรา ทาแน่นครับ เป็นผู้ตัดสินชี้ขาดบนเวที <laughs> กรรมการ นักมวย2คนเนี่ยเวทเดียวกันพี่น้อย
<laughs> เรียกว่าเข้าใจวางตำแหน่งผู้ตัดสินครับ
รวมไปถึง ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านเมืองอุบลครับ
โอ้โหนี่นะครับสี่ชายบนเวทีครับส่วนสูงนี่ปัดหัวตัวเท่ากันเลยจริง
พี่แสงงามครับผู้สนับสนุนเจ้าเมืองอุบลเลยครับอ่ะ ยกที่1ครับพิกัด52กิโลกรัม
ได้ชมความมันชมฝีมือกันต่อครับนักชกมุมน้ำเงินครับ นักชกที่ว่ากันว่าชนะโบวี่แล้วก็เสมอยอดดอยถือว่าดีกรีไม่ธรรมดาเลยครับ
ดูครับโอ้โหแดเนียลแม่
โอ้โหมีโยกหลอกระหว่างแข้งขวาครับ เรียกว่าประสบการณ์บนสังเวียนนี่ไม่ธรรมดาครับชกมาหลายสิบไฟครับ
ซ้ายแหย่เข้ามาอุ้ยขวาของทางด้านแดเนียลแดเนียลเนี่ยชกมากี่ปีกี่ปีก็น้ำหนักเดิมพี่น้อย
ครับผม
ไม่เปลี่ยนแปลงครับ52ครับ
คงจะไม่โตไปกว่านี้แล้วล่ะครับ เรียกว่าพิกัดนี้52 กิโลกรัมนี่ใครก็ได้ครับ
เจ้าเมืองอุบลนี่ก็เป็นคู่แค้นคู่รักกับจายชายนะครับนักชกจากประเทศพม่า
เรียกว่าเป็นมือปราบนักชกชาวต่างชาติครับ ทางด้านเมืองอุบลแต่วันนี้เจอตัวจริงเสียงจริงอย่างแดเนียลดูว่าผลการชกจะเป็นอย่างไรครับ
เก่าครับดูครับทิ้งกาดเลยครับเนี่ยเตะซ้ายวนออกครับ ไม่ประทะด้วยครับฉาบฉวยไปก่อนดูครับซ้ายหน้าอีกแล้วครับ
เป็นมวยขวาที่วางแข้งหน้าได้ดีครับวางแข้งได้เนียนวงในมีไล่แขนแล้วพักโอ้โหนี่นะครับพลิกออกข้างครับแม่นี่นะครับพกวิชามวยไทยมาเต็มกระบุงครับ
พยายามจะหาจังหวะต่อแล้วครับทางด้านเมืองอุบลครับก็เป็นฝ่ายเปิดเกมเลยครับ
นี่ครับตามแบบฉบับนักชก จากอุบลราชธานีครับนักชกรายนี้ ถอยหลังมันก็จะเป็นเหมือนชาวบ้านครับเดินหน้าลุยอย่างเดียว
ขยับเข้ามาอีกครั้งครับทางด้านเมืองอุบล เล่นไปที่ฐานล่างแดเนียลทิมด้วยหมัดขวาตรงเลยครับยังไม่เข้าเป้าครับ ดูครับฉาบฉวยรวดเร็วเข้าออกเนี่ยฟิ้วฟ้าวครับ เอ้า <laughs> เกือบครับจังหวะหลุดของทางด้านเจ้าเมืองอุบลครับ
โอ้จับทางลำบากครับแดเนียลไม่รู้จะมาแม่ไม้ไหนครับ จับในมาก็ขวางเอาไว้ครับเมืองอุบลอ้าวครับแทงขวาก่อนจากครับ
แยกออกมาอีกครั้งครับ แดเนียลก็พยายามไม่เปิดเกมด้วยครับรอจังหวะยังไม่รีบยังไม่เร่งครับขวางหน้า แทงขวายัดเอาไว้ก่อนครับทางด้านเมืองอุบล
นี่ครับแก้เกมมาด้วยการขวางเอาไว้ครับทางด้านเมืองอุบล วงในนี่ยังไม่จำเป็นก็ยังไม่ออกครับเมืองอุบลพยายามเลาะเล็มไปก่อนครับเอาละครับ
ขยับเข้ามาครับเมืองอุบลขวาเติมเข้าไปค้ำไว้ครับเมืองอุบล ซ้ายหน้าไม่โดนทิ่มขวาก็ไม่ถึงครับ เอาละครับวงในล็อกตีด้วยขวาไปก่อนครับเมืองอุบล
เอาครับไม่ใช่อาวุธที่ถนัดครับวงใน ประเภทฉาบฉวยด้วยกันทั้งคู่ครับ
ขวาอีกครั้งครับ ปาดหน้าเอาไว้เสียบเสียบโอ้โหแทงหนักๆคมๆครับทางด้านเมืองอุบลจังหวะตีเนี่ยน่ากลัวเลยครับนักชกตัวแทนจากประเทศไทยเราครับ
นี่แหละครับพยายามมาเน้นด้วยวงในครับเมืองอุบลในช่วงปลายยกที่หนึ่งแล้วเนี่ยเอาพยายามปักศอกครับจับไม่ได้เสียบซ้ายเข้ามา
เอาว่าลูกนี้สวยครับเสียหลักล้มไปเองครับทางด้านเมืองอุบลหมดยกที่1ครับ กลับมาติดตามกันต่อท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่5ของรายการครับ แต่ที่ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยครับต้องขอขอบคุณเฮิร์บคอดี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการบำรุงสุขภาพสกัดจากถั่งเช่าแท้สายพันธุ์ทิเบต ผสานสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติพร้อมวิตามินอีก6ชนิดสั่งซื้อสินค้าได้ครับท่านผู้ชมครับที่ 021234567 ครับ นี่นะครับ แล้วก็ยังมีน้องฟักแฟงครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นตัวแทนจาก Tiger X Girl ของเราแหละครับอย่างที่บอกเป็นไงท่านผู้ชมครับผิวขาวสวยเนียนครับ ก็เพราะว่าดื่ม Tiger X เครื่องดื่มวิตามินซีสูง 200% ผสานเบอร์รี่หลินจือและ Q10 ไม่ใส่น้ำตาลพิเศษแลกซื้อขวดเพียงละ12 บาทเท่านั้นครับเมื่อซื้อสินค้าในเซเว่นอีเลฟเว่นครบ70 บาทมาว่านต่อบนเวทีครับในคู่รองหรือว่าคู่ที่ 5 ของรายการ52 กิโลกรัมไทยกับสวีเดนครับ
อ้าวสิ้นเสียงระฆังนี้ทางด้านแดเนียลไม่สนใจครับพยายามคลุกวงในทันที มั่นใจว่าเหลี่ยมเข่าตัวเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
เก๋าแหละครับทั้งคู่ ดาเนียลก็ถือว่าเก๋าจากสวีเดนแหวเกี่ยวซ้ายตัดทิ้งเลยครับ
นี่ครับโชว์เหลี่ยมโชว์สายตาโชว์ฤทธิ์วิชามวยครับกวาดมาโอ้ยสองครั้งซ้อนๆครับทางด้านเมืองอุบล โดนเข้าไปก็หนักใจหรือเปล่าครับ
นี่ครับแต่ว่าไม่เรียนรู้ฮะเตะซ้ายโดนเกี่ยวไป 2-3 ครั้งนะครับแล้วโดนเหลี่ยมของทางด้านแดเนียลเล่นงานอีกที
นี่นะครับ เหลี่ยมมวยจากนักชกชาวสวีเดนครับรายนี้ถือว่าพกวิชามวยไทยมาเยอะเหลือเกิน
มาเติมด้วยแข้งขวา เปิดบนตีก็พยายามจะอาศัยวงในแหละครับนี่ครับตีด้วยเข่าขวาครับของทางด้านเมืองอุบล
เอาละครับแค่ปกตินักชกชาวต่างชาติจะมีจุดอ่อนที่วงในครับแต่ไม่ใช่แดเนียลแน่นอนคุณเดจริง
นี่นะครับหิ้วมาตีด้วยขวา วงในยัดใส่อีกครั้งแดเนียลเด้งเข้ามา โอ้ฟัดสู้เลยครับทางด้านแดเนียล
โอ้เอาละครับสู้ในทันทีครับมั่นใจว่าตัวเองก็มีดีที่วงในเอาละครับถีบซ้ายมาแดเนียลเดินหน้าลุกไล่ต่อครับ
เมืองอุบลพยายามจะบวกแดเนียลไล่สาวหมัดครับแล้วเสียบใน วงในล็อกคอไว้ตั้งกำแพงยัดเอาไว้เลยครับ
กลางตำราตั้งรับแทบไม่ทันครับเมืองอุบล ถีบขวาจากแดเนียลเอาละครับเดินหน้าลุยอีกครั้งครับ ไล่จีได้ตามไปที่มุมกลางครับเด้งเข่าขวามา
นี่ครับกระชากแล้วดูครับเหลี่ยมตัวของทางด้านแดเนียลครับ โอ้เหลี่ยมสุดท้ายจังหวะสุดท้ายนี่แกคมกริบเลยครับจังหวะกระชากนิดเดียวพี่น้อย
นี่แหละครับจังหวะก่อนจากทำได้ดีครับแดเนียล ถีบขวามาเมืองอุบลตอนนี้ยังเปิดเกมบุกไม่เต็มที่ครับ
มาอีกครั้งที่วงในเด้งด้วยขวาครับแปะเข้ามา กระชากอีกทีโอ้ดูครับลูกแบบนี้แก้ไม่ได้เลยครับสำหรับทางด้านเมืองอุบลครับ
โอ้นะครับโต้ไปโต้มาบิดไปบิดมาสุดท้ายเป็นแดเนียลทุกทีครับ
ขวาอีกครั้งครับทางด้านเมืองอุบลโอ้แล้วแดเนียลแกก็วนครับไม่เป็นเป้านิ่งไม่ได้ถอยนะแต่วนแล้วดูครับ
โอ้โหเมืองอุบลยังไงครับโดนไปบ่อยๆนี่เรี่ยวแรงจะหดหายหรือเปล่า
ซ้ายของเมืองอุบลแล้วเติมด้วยหมัด 1-2 อ้าวซ้ายกำปั้นของทางด้านเมืองอุบลครับ ค้ำไว้วงในตี เด้งด้วยขวาอีกทีครับ
ต้องเล่นเกมขึ้นมาครับเมืองอุบล รอช้ารอนานไม่ได้ครับโอกาสก็ยังพอมีครับเดินหน้าลุยต่อ
ดูครับ ขยับเสียบซ้ายของทางด้านแดเนียลโอ้โหดูแกแทงครับยัดแต่ละดอกแต่ละเม็ดครับเสียบบ้างครับทางด้านเมืองอุบล อะไรครับวงใน พอฮึดขึ้นมาเนี่ยทางด้านแดเนียลก็ตีเป็นชุดนะครับ
เรียกว่าพยายามกลบลูกขึ้นเอาแล้วครับต่อยขวามา เมืองอุบลก็พยายามบวกสู้ครับแดเนียลเตะขวาเข้าไปโอ้ลูกนี้กระเด็นคาแข้งครับ
หมดยกที่2ครับ ท่านผู้ชมครับในคู่ถัดไปคู่เอกนำรายการ 72 กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าเป็นเวทใหญ่ที่สุดในวันนี้ระหว่างไอหินลูกบึงราชนกกับไรอันสเทิร์นเบิร์กจากสหรัฐอเมริกา อย่าพลาดนะครับอย่าเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับ JKN18 เสิร์ฟความมันทุกวันอาทิตย์กับรายการ Max มวยไทยครับ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นหรือว่า 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยของเรา ดูภาพช้าครับ ยกที่ 2 ที่ผ่านมาต้องบอกว่าลูกนี้ที่แก้ไม่ตกจริงๆครับ เป็นการบ้านที่ยิ่งกว่าคณิตคิดในใจครับ เตะมาถูกเกี่ยวครับทางด้านเมืองอุบลและที่สำคัญวงในเนี่ยเหลี่ยมของทางด้านเจ้าแดเนียลครับ โอ้เหลือหลายเหลือหลายจริงๆอ้าว3 นาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
นะครับเปิดฉากมาก็จะเป็นแดเนียลครับพยายามชิงเดินเข้ามาหาต่อยหมัด 1-2 แล้วคล้องในครับเมืองอุบลก็พยายามลัดในสู้ครับ ตีไม่ชัดเจนกรรมการแยกออกมาก่อน
ถีบซ้ายเข้ามาเกี่ยวได้ไหมขวาอีกทีครับทางด้านเมืองอุบล โอ้แดเนียลดูครับพี่น้อยเร่งชุดหนึ่งแล้วออกมาผ่อนครับโอ้
จับทางแกลำบากครับไม่รู้แกจะมาเดินหรือจะมาถอยครับทางด้านแดเนียลเมืองอุบลวันนี้ต้องบอกว่าหนักใจพอสมควรนะครับ
บิดมาตีเอาแล้วครับเร่งได้แล้วครับทางด้านเมืองอุบลแม่จังหวะพลิกตีแทงได้สวยๆเหมือนกันครับ
เอาละครับเริ่มจะทำได้โอ้ยกระโดดเข่าลอยครับแม่สุดท้ายเป็นเสียหลักล้มครับเมืองอุบลไม่เป็นไรครับเดินหน้าลุยต่อ
ครับจับในครั้งสับด้วยขวา ดูวัย33ครับของแดเนียลระบบหายใจค่อนข้างดีอยู่เลยครับ ตีเข้ามาถูกรัดเอวครับทางด้านมือบน
เอาละครับตีไม่ถนัดกรรมการแยกออกมาครับให้ทำเกมกันใหม่กระโดดเข่าลอยโอ้โหเข้าไปครับทางด้านแดเนียลโดนเข้าไปโอ้โหเอาละครับเมืองอุบล ยังไงก็ต้องสู้ต่อครับยังพอมีเวลา
ครับหมัด 1-2 แล้วรัดดูครับจังหวะรัดเอวแล้วปิดทิ้งง่ายๆเลยครับทางด้านแดเนียล
นี่ครับเป็นความสามารถส่วนตัวที่เรียกว่าลอกเลียนลำบากครับ
ครับขับไว้ไล่ต่อยแล้วครับทางด้านมือวนซ้ายขวาเติม แล้ววงในตีด้วยเข่าขวาครับ โอ้แต่ก็ถูกเถียงถูกโต้ครับทางด้านเมืองอุบล
นี่ครับไม่ยอมโดนฟรีคิกทางด้านแดเนียลเอาคืนทุกเม็ดเอาคืนทุกระยะเหมือนกัน เมืองอุบลตอนนี้พยายามใช้หมัดให้เป็นประโยชน์ครับเดินหน้าลุยเข้าไปหา
ดูครับล็อกแล้วกระชากไม่ได้แล้วครับ เริ่มจะรู้ทันบ้างแล้วครับเหลี่ยมของทางด้านแดเนียลเมืองอุบล <laughs> ดูครับไล่เข้ามาเกี่ยวได้ ขวาไม่โดน โอ้กระโชว์สายตาเหลือเกินครับทางด้านแดเนียลจีเลนบาย
โอ้นี่แหละครับนักชกสองสไตล์ครับจับทางลำบากครับ เมืองอุบลก็ยังไม่เรียกว่ายังไม่ท้อถอยครับจับในปล้ำมาตีไม่ชัดเจนครับกรรมการยักออกมาอีกครั้งครับ เรียกว่าต้องพยายามอีกหลายชั้นหลายระดับครับทางด้านเมืองอุบล
นี่ครับขวาเมืองอุบลทีมซ้ายเติมขวาไม่โดนก็แม่ก็ไม่ใช่มวยหมัดอาชีพแหละครับ เดี๋ยวดูยังไงไล่แขนเด้งด้วยเข่าขวาอีกครั้ง โอ้ยแต่จังหวะยัดครับของทางด้านแดเนียล
นี่ครับก่อนจากก็แทงขวาสวยๆอ้าวแล้วเตะขวามาอีก ยังไม่ท้อแท้ครับทางด้านเมืองอุบลยังเดินหน้าลุยต่อครับ
และนี่ครับ โอ้คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับจังหวะเหลี่ยมของทางด้านแดเนียลครับจะแก้ยังไงครับเมืองอุบล ครับหมัด 1-2 อีกครั้งโอ้ดูครับพอขยับเข้ามาเนี่ยแกวนออกนิดเดียวครับแล้วก็มีหมัดแล้วดึงหลุดเลยครับ รวบไว้ตี โอ้
ทำได้ไหลเลยครับเกมการชกของทางด้านแดเนียลวันนี้ครับ เมืองอุบลเดินหน้าลุยเข้าไปหาครับ
เอาละครับ แยกออกมา ในช่วงโค้งสุดท้ายเลยครับ หมดยกสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับในคู่รองของรายการพิกัด52กิโลกรัม ระหว่างเมืองอุบลอีสานแทรกเตอร์กับแดเนียลจีเลนไบครับจากสวีเดน โอ้โห ดูภาพช้ากันครับ บวกก็มีหมุนสวนตูมเข้าไปเลยครับ แข้งขวามาก็พยายามจะเกี่ยว แล้วซัดเข้ามาอีกทีครับ วันนี้ต้องบอกว่า เก๋ากระดูกประสบการณ์ดีจริงๆครับสำหรับทางด้านแดเนียล ไม่ทิ้งลายเลยครับผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมไปลุ้นกันบนเวทีครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมไปฟังผลการตัดสินกันดีกว่า Ladies and gentlemen, after three rounds of action, for the winner, blue corner, Daniel G.
เรียกได้ว่าชกกันอย่างมันจริงๆนะครับนี่คือรองคู่เอกนะครับที่เพิ่งจบไปนะครับตอนนี้ห้ามกระพริบตาห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่เดียวเราจะกลับมากับคู่เอกของค่ำคืนนี้นะครับกับ Max Muay Thai